อ่าสวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าสวัสดีค่ะวันนี้วันจันทร์ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ทำอะไรบ้างคะ ทำอะไรบ้าง ทำอะไรคะลูก
เลี้ยงน้อง
เลี้ยงน้องเลี้ยงน้องเนี่ย เลี้ยงยังไง
ชงนมให้น้อง
ชงนมให้น้องชงเองไหมคะ
ชงเอง
ชงเองครูอยากรู้ว่าส่วนผสมอัตราส่วนที่หนูชงนมให้น้องเนี่ยใส่อะไรบ้าง นม นมสองช้อนโต๊ะต่อน้ำหนึ่งออนแล้วก็ เขย่าให้น้องทานได้เลยไหม ร้อนไหม <laughs> ไม่ร้อนน้ำอุ่นอ๋อ
ช่วยงานพ่อกับแม่ที่ร้านค่ะ
ช่วยงานพ่อกับแม่ที่ร้าน
ค่ะ
เปิดร้านเหรอคะที่ร้านที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ร้านอะไรลูก
ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว อืมหนูช่วยทำอะไรบ้าง
ช่วยทำเครื่องปรุงค่ะ
ช่วยทำเครื่องปรุงน้ำส้มสายชูที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวเราเราใส่เฉพาะน้ำส้มไหมคะ ไม่มันมีส่วนผสมใช่ไหมในน้ำส้ม ทำเองไหมลูก
ทำเองค่ะ
ทำเองใส่อะไรบ้าง
ใส่ น้ำครึ่งขวดค่ะ
น้ำเปล่า
น้ำส้มสายชูค่ะ
น้ำส้มสายชู ครึ่งขวด
ค่ะ
แล้วก็
ต่อด้วยน้ำเปล่าหนึ่งแก้วค่ะ
ต่อน้ำเปล่า
หนึ่งแก้ว
หนึ่งแก้ว
ต่อด้วยพริกสด
ใส่พริกสดเอามาเอามาปั่นกับโขลกก่อนไหม
ปั่นปั่นรวมกับน้ำเลยค่ะ
ปั่นรวมกับน้ำเท่าไหร่ลูก
ประมาณครึ่งโลค่ะ
ครึ่งกิโลแล้วก็ต่อด้วย
กระเทียมครึ่งกิโลค่ะ
ต่อกระเทียม
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลอ่าขอบคุณค่ะน้ำส้มของแทนประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะลูกเมื่อกี้ทวนอีกที น้ำส้มสายชู ต่อ น้ำเปล่าต่อ ต่อพริกสด ต่อกระเทียมหมดหรือยัง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ อัตราส่วนทวนนิดนึงอัตราส่วนคืออะไรคะ การ เปรียบเทียบปริมาณของ สองปริมาณที่ มีหน่วย เหมือนกันหรือ ต่างกันก็ได้ใช่ไหมทีนี้ของแทนเนี่ยใส่กี่อย่าง สี่อย่างมันมากกว่าสองอย่างไหมเพราะอัตราส่วนมันคือกี่อย่าง สองอย่างเพราะฉะนั้นอย่างของแทนเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรคะในทางคณิตศาสตร์อัตราส่วนของ จำนวนหลายๆอ่าเขาเรียกว่าอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะ ทวนกันอีกครั้งหนึ่ง แมวกับ อ่ะจำนวนของแมวเท่าไหร่คะ เจ็ดตัวจำนวนของเป็ด สิบเอ็ดตัวในทางคณิตศาสตร์ก็จะถามว่าจำนวนของเป็ดต่อจำนวนของแมวตอบเป็นเท่าไหร่ลูก อ่าเจ็ดต่อสิบเอ็ดถูกต้องนะคะอ่ะมาดูต่อ เคยทานไหมคะ ขนมอะไรคะ ขนมทองหยอดรสชาติเป็นยังไง หวานอ้าวมีใครรู้บ้างว่าขนมทองหยอด ประวัติของเขาเป็นยังไง อ้าวแปมว่าไงลูก
ขนมทองหยอดเกิดขึ้นเมื่อสมัยอยุธยา
อ่าขนมทองหยอดเกิดเมื่อสมัยอยุธยา
มีต้นกำเนิดมาจากประเทศโปรตุเกส
น่ามีต้นกำเนิดจากบ้านเราไหมคะ ไม่ประเทศอะไรลูก โปรตุเกส รู้อะไรอีกไหม
โดยมารีกีมาหรือท้าวทองกีบม้าค่ะ
โดยมารีกีมาบ้านเราก็จะสมัยก่อนนะก็ภาษาอังกฤษก็จะไม่ค่อยได้เขาก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อไทยชื่ออะไรคะเท้าทองกีบม้าก็ชื่อแปลกๆแต่จริงๆก็คือมาจากคำที่ในภาษาอังกฤษเท้าทองกีบม้า
ท้าว
สอนทำขนม
อืมทองหยอดแล้วก็จะมีฝอยทองกับทองหยิบนะคะ
อ๋อเขาไม่ได้สอนอย่างเดียวนอกจากเขาจะสอนทำขนมทองหยอดก็ยังสอนทำ ฝอยทองทองหยิบอ่า หมดแล้วยังลูก หมดแล้วหมดแล้วนะทีนี้คุณครูจะให้หนูมาดูขั้นตอนการทำขนมทองหยอดกันว่า เขาทำกันยังไงใช้อัตราส่วนยังไงให้เราดูกัน
สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้มีเมนูขนมไทยมาฝากนะคะ คือทองหยอดค่ะ ทองหยอดก็เป็นขนมโบราณอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากโปรตุเกสนะคะ โดยท้าวทองกีบม้าหรือมาริกีมาเนี่ยนะคะ แล้วก็ดังจะมีกล่าวอยู่ในพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สองในกาพย์เกศพระเรื่องคาวหวานเนี่ยนะคะ
อ่ามาดูในทางคณิตศาสตร์ของเราดีกว่ามาดูอัตราส่วนของ ขนมทองหยอดบ้างขนมทองหยอดอัตราส่วนของเขาเนี่ย ครั้งนี้ใช้ได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ชิ้นใส่อะไรบ้างคะหนึ่ง ไข่เป็ดกี่ฟอง สิบฟองอะไรอีก อ่าแป้งทองหยอดหรือแป้งข้าวเจ้าที่เขาใช้กันใช้เท่าไหร่คะ สามช้อนโต๊ะน้ำลอยดอกมะลิ ห้าถ้วยตวงน้ำตาลทราย จะถามแล้วว่าคณิตศาสตร์ของเราเนี่ยเกี่ยวอะไรกันกับอัตราส่วนของพวกนี้มาดูกันอัตราส่วนของไข่แดงเป็น เป็นฟองต่อด้วยน้ำตาลทรายเป็นถ้วยเป็นเท่าไหร่คะ สิบต่อเจ็ดปริมาณของแป้งเป็นช้อนโต๊ะต่อน้ำตาลทรายเป็นถ้วย สามต่อเจ็ด อัตราส่วนของปริมาณน้ำลอยดอกมะลิ ต่อด้วยน้ำตาลทรายเป็นถ้วยตวง ห้าต่อเจ็ด นี่สังเกตว่าหน่วยของเขาเนี่ยเหมือนกันไหม
ไม่
ไม่เหมือน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหมือนหรือจะต่างกัน ก็ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอัตราส่วนก็คือการเปรียบเทียบทวนอีกที อัตราส่วนคือการ
สองจำนวน
กี่จำนวน
สอง
สองจำนวนที่ หน่วย หรือ หรือเหมือนกันก็ได้ใช่อ่ะมาดูอีกคำถามหนึ่งถามว่าอัตราส่วนของไข่แดงเป็นฟองต่อปริมาณแป้งเป็นช้อนโต๊ะต่อน้ำลอยดอกมะลิเป็นถ้วยตวงต่อปริมาณของน้ำตาลทรายเป็น ถ้วยตวง สิบต่อสาม ต่อห้า ต่อเจ็ดข้อสุดท้ายต่างจากสามข้อแรกตรงไหน
จำนวนเยอะ
ข้อสุดท้ายจำนวนทำไม
เยอะ
เยอะกว่าสามข้อแรกมีกี่จำนวน สองจำนวนสามข้อแรกจะมีแค่สองปริมาณที่เอามาทำอะไรกันเปรียบเทียบกันแต่ข้อสุดท้ายมีกี่ปริมาณคะ สี่ปริมาณเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละในทางคณิตศาสตร์ถ้ามันมีมากกว่าตั้งแต่สามจำนวนขึ้นไปเขาจะบอกว่ามันคืออัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนได้หรือยัง ได้แล้วนะ เรานำเรื่องของอัตราส่วนอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนไปใช้ในเรื่องในชีวิตประจำวันได้อะไรบ้างคะ ใช้อะไรบ้างในชีวิตประจำวัน ใช้
เล่นกีฬาครับนับแต้มครับ
เล่น เล่นกีฬาในการนับแต้มแข่งขันอะไรอีก
ทำพวกกับข้าวอาหารค่ะ
ทำกับข้าวอาหารการปรุงอาหารทำขนมที่มีอัตราส่วนที่มันพอดีเนี่ยจะทำให้รสชาติมันเป็นยังไงคะ อร่อยวันนี้เราก็จะมาลองใช้เรื่องนี้กันในชีวิตประจำวันเราจะให้เราเนี่ยแบ่งกลุ่ม กี่คนลูก
สี่
สี่คนคนที่หนึ่งเป็นใครคะ
ผู้อำนวย
คำนวยคุณอำนวยมีหน้าที่ทำอะไร อำนวยความสะดวกในการทำงานของกลุ่มของตนเองคนที่สอง คุณวางแผนมีหน้าที่ทำอะไรคะ วางแผนการทำงานคนที่สาม คุณรวบรวม รวบรวมข้อมูลของกลุ่มคนสุดท้าย คุณนำเสนอ ทำอะไรคะ เสนองานกลุ่มเอาละเพื่อความเข้าใจมากขึ้นในเรื่องของอัตราส่วนของจำนวนหลายจำนวนเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นขายของกันลงมือทำจริงๆว่าอัตราส่วนจำนวนหลายๆจำนวนในทางคณิตศาสตร์ที่เราเรียนกันเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร อ่าเดี๋ยววันนี้จะให้สมมุติการเปิดร้านขายเครื่องดื่มโดยมีโกโก้เย็นเป็น เมนูหลักประจำร้านและเพื่อนๆเนี่ยจะต้องคิดค้นสูตรโกโก้ด้วยกันว่าเมนูร้านเราจะเป็นยังไงสุดท้ายจะมีอีกร้านหนึ่งเปิดอะไรคะลูกเบเกอรี่เดี๋ยวจะให้ทำขนมคัพเค้กก่อนอื่นหนูคุยกันก่อนว่า ใครจะทำหน้าที่อะไร คุณอำนวยใครเมื่อกี้แบ่งแล้ว อ่าครบมือลงค่ะคุณวางแผนขอหนึ่งคนแต่ละกลุ่มคุณวางแผนคนที่สามคุณรวบรวมมีหน้าที่รวบรวมข้อมูล อ่าเอามือลงคนสุดท้ายคุณนำเสนอ อ่าเอามือลง อ่าทีนี้ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราเนี่ยจับฉลากกัน ของใครที่ได้ สีเขียวแสดงว่าต้องทำ โกโก้ของใครที่ได้ สีแดง ทำ คัพเค้ก คัพเค้กนะ โกโก้กี่กลุ่มคะ สี่กลุ่ม คัพเค้กหนึ่งกลุ่มพร้อมยัง อ่ะให้จับ มาดูการมาดูเงื่อนไขก่อนที่จะลงมือทำนะคะหนึ่งให้นักเรียนเนี่ยตั้งชื่อร้านของตัวเอง ต่อไปสอง ต้องคิดส่วนผสมของโกโก้ประจำร้านของตัวเอง สามแก้ว เลือกมาหนึ่งแก้ว แก้วที่อร่อยที่สุด นำแก้วที่อร่อยที่สุดของตัวเองเนี่ยเขียนอัตราส่วนผสมต่างๆลงในกระดาษฟลิปชาร์ตหนูต้องนำแก้วที่อร่อยที่สุดเนี่ยวางไว้ที่ร้านนะห้ามกินหมดนะ วางไว้ที่โต๊ะตัวเองนะแล้วให้ใครมาชิมเราจะผัดกันชิมกลุ่มไหน อร่อยสุดให้กี่ดาว ห้าดาวกลุ่มไหนที่อร่อยนิดนึงให้สี่อร่อยนิดนิดนึง สามตามนั้นนะคะอ้าวคุณอำนวย ใครเอ่ยคุณอำนวยใครคะรับอุปกรณ์ค่ะด้านข้าง เราดูอุปกรณ์ของตัวเองหรือยังมีอะไรบ้างยกเว้นคัพเค้กนะเอามาดูกลุ่มที่ทำโกโก้ได้รับอะไรบ้างคะ แผ่นพลาสติกคุณอำนวยรับมาหรือยัง ยัง ด้านข้างค่ะลูกคุณอำนวยเชิญค่ะ ช้อนตวงผ้ากันเปื้อน มีไหมคะแก้วตวง มีแล้ว อ้าวโกโก้ครบแล้วนะคะ ทีนี้มาดูอุปกรณ์ของเบเกอรี่บ้าง เนื่องจากอุปกรณ์ของเบเกอรี่เนี่ยเขามีหนึ่งกลุ่ม เพราะว่าเบเกอรี่เนี่ยเขาจะต้องส่งทุกร้านโกโก้ถูกไหม อุปกรณ์ของเบเกอรี่มีอะไรบ้างคะ มี
มีไข่
มีไข่
มีผงฟู
ผงฟู
มีกลิ่นวานิลาค่ะ
กลิ่นวานิลา ตกลงเงื่อนไขกันนิดนึง ให้เวลาทำ ยี่สิบ นาที ถ้าหมดเวลาครูจะให้สัญญาณ หนูได้ยินไหมคะ ถ้านั่นหมายความว่า ยี่สิบ นาทีหนูชงโกโก้พร้อม เดี๋ยวครูจะให้เวลาเขียนในกระดาษ flip chart หนูต้องเลือกก่อนหนึ่งสูตร การเขียนในกระดาษ flip chart เลือกสูตรที่ของตัวเองอร่อยที่สุด ครูให้เวลาอีก สิบ นาที ถ้าหมดเวลาครูก็จะให้สัญญาณ ได้ยินนะลูก อ่ะโอเค พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ลงมือทำเลยค่ะ เรียบร้อยกันหรือยังเอ่ย อ่า เรียบร้อยแล้วเชิญนั่งที่เก็บอุปกรณ์ที่โต๊ะเลยค่ะ ใส่ตะกร้าให้เรียบร้อย อ้าว เป็นยังไงบ้างคะ ได้แก้วที่อร่อยที่สุดหรือยัง กินได้ไหม อร่อยไหม พร้อมที่จะชิมของกลุ่มอื่นหรือยังคะ อ่า แต่ก่อนอื่นขอถามก่อน ขณะที่เราทำงานเนี่ยเกิดอะไรขึ้นไหมรู้สึกยังไง เกิดปัญหาอะไรไหมคะ ทะเลาะกันเรื่อง การชงเป็นยังไงทำไมทะเลาะกัน
แย่งกัน
แย่งกันชง
สูตรไม่ลงตัว
สูตรไม่ลงตัว กลุ่มนี้ปัญหามีอะไรบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะ
กลุ่ม กลุ่มนี้ไม่มีปัญหา
ไม่ค่อยมีอะค่ะ
กลุ่มนี้ไม่ค่อยมี มีคือ
ตอนชงแล้วใส่แบบเครื่องปรุงโดยไม่ได้ตวงเลยค่ะ
ใส่อะไรนะ
ใส่นม
ใส่ส่วนผสมโดยที่ไม่ได้ตวง อ่าแล้วกลุ่มนี้ล่ะมีปัญหาอะไรไหมคะแอม
การชงค่ะ
อ้าวยืนตอบลูก
หนูกำลังชงอยู่ใช่ไหมคะแล้วทีนี้พี่เขาก็เทนมลงไปที่ไม่ได้ตวงเลยค่ะ
เหมือนกันกับกลุ่มนู้นเลยไม่ได้ตวง อ่า แล้วขณะที่เราเกิดปัญหาเนี่ยนักเรียนแก้ปัญหายังไงคะ
วางแผนก่อนค่ะ
วางแผนในการทำงาน
นำความคิดเห็นของเพื่อนๆมารวมกันแล้วก็วิเคราะห์ว่าอันไหนดีสุดก็เลือกอันนั้นมาค่ะ
อ่าเยี่ยมมากเลย
ฟังเสียงส่วนมากค่ะ
ฟังเสียงส่วนมาก อ่าหลังจากที่เราแก้ปัญหากันแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้หรือประสบการณ์ที่ทำงานกลุ่มก่อนหน้านี้นักเรียนเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมคะ เคยมีใครเคยบ้าง
ต้อง ออกความคิดเห็นแล้วก็ดูว่าความคิดเห็นตรงกันเยอะหรือเปล่าก็ถ้า ความคิดเห็นส่วนมากเยอะกว่าก็ใช้อันนั้นเป็นที่ตั้ง
อ๋อใช้ฟังเสียงข้างมากมีใครที่เคยประสบปัญหาแบบนี้อีกโบว่ามา
เรามีกลุ่มกันห้าคนแล้วค่ะ แล้วเพื่อนทำแค่คนเดียวค่ะ
อืมเพื่อนทำแค่คนเดียวแล้วเรามีวิธีการหลังจากนั้นเรามีวิธีการแก้ไขยังไงคะ
อธิบายให้เพื่อนฟังว่าทำไมเราต้องทำงานกลุ่มค่ะทำไมเราต้องร่วมมือกัน
มาเยี่ยมมากเลยค่ะอ่าทีนี้คุณถามว่าถ้าครั้งต่อไปในอนาคตเนี่ยที่หนูจะต้องไปทำงานร่วมกับคนอื่นอาจจะไม่ใช่ร่วมกับห้องของเราหรืออาจจะเป็นคนอื่นหรือในการทำงานครั้งต่อไปเนี่ยถามว่าถ้าเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนครั้งนี้เพื่อที่เราจะไม่ต้องทะเลาะกันเหมือนครั้งนี้นักเรียนเนี่ย จะ ทำยังไง
คือต้องมีการวางแผนกันก่อนค่ะว่าใครจะทำหน้าที่ตรงไหนอะไรยังไงเพื่อไม่เพื่อไม่มีการขัดแย้งกันในกลุ่มเกิดขึ้นนะคะ
อืมอ่าแล้วกลุ่มอื่นมีใครที่จะแก้ปัญหายังไงบ้างคะอ่ะว่ามาลูก
แบ่งหน้าที่กันให้เรียบร้อยแล้วทำตามหน้าที่ของตัวเองค่ะ
แบ่งหน้าที่กันให้เรียบร้อยแล้วก็ทำตามหน้าที่ของตัวเองกลุ่มอื่นมีไหมคะในการแก้ปัญหาในครั้งต่อไปเพื่อไม่ให้มีเกิดทะเลาะกันอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะกลุ่มนี้ก่อนว่าไงคะ
เวลามีปัญหาก็ฟังเสียงส่วนมากก่อนค่ะ
เวลามีปัญหาก็ฟังเสียงส่วนมากกลุ่มทัน
แบ่งหน้าที่ตามความถนัดของเพื่อนค่ะ
แบ่งหน้าที่ตามความถนัดของเพื่อนสรุปว่าถ้าสมมุติเนี่ยที่หนูจะต้องทำงานในครั้งต่อไปที่เป็นงานกลุ่มเนี่ยเราสรุปได้ว่าอะไรบ้างหนึ่งจะต้องทำไมกัน ร่วมมือกันทำอะไรอีกลูก วางแผนในการทำงานสามัคคี แบ่งหน้าที่ตามความถนัด มีความรับผิดชอบตามงานที่ได้รับอ่ะทีนี้พร้อมที่จะชิมของกลุ่มอื่นหรือยังคะ พร้อมนะหนูหยิบหลอดของตัวเอง ถือปากกาไปกลุ่มละหนึ่งด้ามถือปากกาไว้เพื่อไปทำอะไร
ให้คะแนนค่ะ
ให้คะแนนคะแนนเต็มสุดกี่ดาว ห้าดาวถือว่าอร่อยสุดนะวนตามเข็มนาฬิกานะคะอ่ะพร้อมอย่างพร้อมแล้วยืนค่ะ เริ่มค่ะเริ่มชิมได้แล้ว อ้าวชิมทุกกลุ่มเรียบร้อยแล้วอร่อยไหมคะ อร่อยให้ดาวครบหรือยัง ครบแล้วอ่ะตัวแทนกลุ่มออกไปนับแต้มของตัวเองเลยค่ะว่าดาวของร้านตัวเองเนี่ยได้เท่าไหร่แล้วเราจะมาดูร้านที่อร่อยที่สุดกัน กลุ่มไหนที่เพื่อนชอบมากที่สุดเนี่ยค่ะก็จะได้ดาวห้าดาวแล้วก็จะให้กลุ่มเนี่ยที่ได้คะแนนสูงที่สุดเนี่ยค่ะออกมานำเสนอในอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนของเขาที่เรียนไปว่าเขาใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ถึงทำโกโก้ได้อร่อยมากที่สุดส่วนในคัพเค้กนะคะคุณครูก็จะให้กลุ่มคัพเค้กเนี่ยค่ะออกมานำเสนอในอัตราส่วนที่เขาทำแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้ชิมขนมที่เขาทำท้ายคาบค่ะ อ้าวเรารวมคะแนนของตัวเองแล้วใช่ไหมคะอ้าวหันไปดูคะแนนของตัวเองกลุ่มไหนที่เยอะที่สุดลูก กลุ่ม กลุ่มใคร Rainbow Coffee ได้เท่าไหร่คะ สิบเก้าคะแนนเดี๋ยวให้กลุ่ม Rainbow นำเสนออัตราส่วนของตัวเองที่ชนะว่าเขาใส่ผสมส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ อ่ะตัวแทนเลยลูกคุณนำเสนอ อัตราส่วนประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
อัตราส่วนของกลุ่ม Rainbow Coffee นะคะ สูตรก็คือว่าผงโกโก้ สอง ช้อนโต๊ะ ต่อนมข้น สาม ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำร้อน สาม ออนซ์ ต่อนม ยู เอช ที สอง ออนซ์ และก็ต่อด้วยน้ำแข็ง หนึ่ง แก้วค่ะ
น่า ทบทวน อัตราส่วนอีกทีค่ะเพื่อนใส่อะไรบ้างลูก ทำได้ไหม อ่าทำได้ทีนี้เรามาดูกันคัพเค้กที่เพื่อนทำที่เขามีอัตราส่วนเนี่ยเพื่อนเขาใส่อะไรบ้างอ่าเชิญค่ะ
ร้านของเรานะคะก็คือ My Bakery Cupcake เราจะแจกทุกคนนะคะ ทุกคนไม่ต้องแย่งกัน เรามาดูส่วนผสมของคัพเค้กนะคะ คือเนยแข็ง หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ต่อน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ต่อน้ำตาลทราย สามสิบ กรัมนะคะ ต่อไข่ไก่ สี่ ฟอง ต่อแป้งเค้ก หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ต่อผงฟูหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ ต่อวานิลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
อ้าวก่อนที่เราจะทานคัพเค้กของกลุ่มนู้นกันนะคะกลุ่ม My Bakery Cupcake เนาะเรามาสรุปเนื้อหานิดนึงเดี๋ยวคุณครูจะแจก Exit Ticket นะคะ อ้าวอ่านพร้อมกันค่ะ
สมมุติว่านักเรียนได้เป็นตัวแทนในการเตรียมเครื่องดื่มโกโก้เย็น ต้อนรับทีมงานที่มาเยี่ยมโรงเรียนวัดสลุดจำนวน ยี่สิบ แก้ว เพื่อที่จะเตรียมอุปกรณ์และการชงโกโก้เย็นได้อย่างรวดเร็ว ให้นักเรียนเขียนอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนของกลุ่มที่ได้รับมากที่สุด
กลุ่มไหนลูก เราต้องเขียนอัตราส่วนของกลุ่มเรนโบว์อ่าเดี๋ยวขอก่อนขอสองคนหยิบป้ายครูหน่อยค่ะวางไว้หน้าประตูเลยก่อนที่เราจะหมดชั่วโมงนี้เขียน อัตราส่วนของกลุ่มที่ได้ดาวเยอะที่สุดถูกไหมลูกถ้าต้องชงยี่สิบแก้วจะต้องใช้อย่างน้อย เท่าไหร่ หนูจะต้องเขียนทุกอย่างเลยนะตั้งแต่ผงโกโก้เท่าไหร่ต่อด้วย นมข้นเท่าไหร่ต่อน้ำตาลเท่าไหร่ต่อน้ำร้อนเท่าไหร่ต่อนม ยู เอช ที เท่าไหร่แล้วก็ต่อน้ำแข็งกี่แก้วอ่ะให้เวลาห้านาทีทำค่ะ นักเรียนจะได้สรุปความรู้ความเข้าใจใน concept ที่เขาเรียนมาทั้งคาบเนี่ยค่ะว่าเขาเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนมากน้อยแค่ไหนโดยเราใช้คำถามใน Active Ticket ค่ะแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้แปะกระดาษคำตอบของตัวเองเพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยเก็บไปตรวจเป็นการบ้านนะคะ เสร็จแล้วเสร็จหรือยังคะเสร็จแล้วเรียบร้อย กลับไปจะลองไปทำกินเองไหม ทำจะไปเปิดร้านขายไหม นี่ไงกลุ่มนี้บอก <laughs> เปิด ทำเองได้ไหมคะ ทำได้โกโก้เราอร่อยไหมลูกอร่อยคัพเค้กเดี๋ยวหมดข้าวแล้วเดี๋ยวให้ไปทานก่อนที่หนูจะออกไปหนูอย่าลืมแปะ Active Ticket ให้ครูด้วยทบทวนความรู้เดิมใส่ตรงไหน ใส่ใน กระดานอ้าวตัวแทนบอกลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ